เบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุยมาแล้วครับ พบกันเป็นประจำทาง YouTube อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมาฟินค่ะ เรียนอยู่อาสมทศึกษาอายุ5 ขวบค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปาริสาเจริญวงศ์ชื่อเล่นชื่อน้องอิงดาวค่ะ อายุ6 ขวบค่ะ อยู่โรงเรียนยาแซฟอุปถัมภ์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายออกัสอยู่ป.1/3 อยู่โรงเรียนศรีวิทยาปากน้ำ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องพันมาค่ะ อายุ4 ขวบค่ะ เรียนโรงเรียนมาดีวิสัตหีบ
บอกเรื่องของตัวเองสองเรื่องจริงหนึ่งเรื่องไม่จริง
หนูชอบเล่นตุ๊กตาตุ๊กแก หนูชอบดำน้ำแล้วก็ว่ายน้ำ หนูชอบอ่านนิทานให้พ่อกับแม่ฟัง
ตู้แนวตู้แนวอ้าวตอบแล้วก็ชูนิ้วด้วยนะ
ข้อ 1ค่ะ
ข้อ 1ครับ
เออเบ้นขอหนึ่งแล้วกัน ตาเนี้ย ลอกเพื่อนๆบ้างเผื่อจะถูกล่ะ
ขอสองก็ขอสอง <laughs> ดูน้องพันไม้ดูน้องพันไม้ แหมมีเล่นหน้าเล่นตาทุกคนนะแหม
ข้อสองเหรอ นั้นมดเอาข้อสามแล้วกัน
ข้อ 1ค่ะ
ข้อสาม โอเค น้องพันไม้ได้เวลาเฉลยแล้วครับ ข้อไหนเป็นข้อไม่จริงอ่ะ
ไม่จริงนะ
ข้อ 1
ข้อหนึ่งใครถูกบ้างใครถูก
เย้
ใครตอบข้อหนึ่งใครตอบข้อหนึ่ง
เบน ถูก เบนถูก
ยอดเลยนั่นเนี่ยโพสต์ผิดแล้วเนี่ยโอ้ย
ชอบเล่นตุ๊กตาตุ๊กแกนี่เองเป็นเรื่องไม่จริงชอบดำน้ำหรอ
ใช่ค่ะ
ดำยังไงอะเวลาดำน้ำอะ อ้าว
ชอบดำน้ำ
โดดน้ำ
ดำน้ำแล้ว
กับว่ายน้ำค่ะ
หายไปแล้ว โดดน้ำหายไปแล้ว
แล้วอย่างนั้นน้องพันไม้ก็ชอบอ่านนิทานให้พ่อกับแม่ฟังอะสิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่านหนังสือ
ชอบอ่านเรื่องอะไรมากที่สุดครับ
นั่นหนังสืออ่านหนังสือออกแล้วเหรอ
หนูนิด
หนูนิดอันไหนอ่ะ
ไหนโชว์หนังสือให้ดูหน่อยโอ้โห
โอ
นี่เอง้
หนูนิดไม่ดื้อรั้นนี่เอง
ไม่ชอบอ่านหนังสือค่ะ ไม่ชอบไปโรงเรียนค่ะ ชอบกินผักค่ะ
โอเค เพื่อนๆว่าข้อไหนคือข้อไม่จริงกันนะ
ข้อ 2ค่ะ
ข้อ 2ครับ
ข้อ 3ค่ะ
ข้อหนึ่งแล้วกันไม่ชอบอ่านหนังสือเป็นเรื่องไม่จริงหลอกป๊อกแน่นอน
เบนว่าข้อสามแน่แน่อะชอบกินผักอ่ะ
อ่ะน้องมาฟินเฉลยเลยก็ได้ครับ ข้อไหน
ข้อ 2ค่ะ
ข้อสอง
ข้อสองเหรอใครตอบข้อสองมั่ง
หนูค่ะ
โอ้
ข้อ 2
โอ้ย
โอ้เบนผิดน่ะ
ไปโรงเรียนมันดียังไงอะน้องมาฟิน
เจอคุณครูค่ะเจอเพื่อนๆค่ะอ่านหนังสือค่ะ
นี่มันดีอย่างนี้นี่เองไปโรงเรียนน่ะมันก็แต่ปอกขี้เกียจไปโรงเรียนน่ะดีหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ดีค่ะ
ไม่ดีค่ะ ข้อที่1ตอนหนูเกิดมาหนู1 โล 2หนูถนัดมือซ้ายข้อที่3หนูชอบกินส้ม
เรื่องไหนน่าเลือกไม่ถูก
น้องมาฟินว่าข้อไหนน้องมาฟินว่าข้อ
ข้อหนึ่ง
ข้อ1ค่ะ
งั้นเบ้นขอเลือกนะเบ้นขอเลือกข้อสามอ่ะ
ข้อสองดีกว่าถนัดมือซ้ายไม่ใช่เรื่องจริงอย่ามาหลอกป๊อกซะให้ยากเลยน้องอิงดาวป๊อกไม่เชื่อหรอก
โบ๊ทก็ว่าข้อสองเหมือนกันล่ะข้อไหนเป็นข้อไม่จริงอ่ะ
ข้อที่3ค่ะ
ข้อสามเหรอ
ข้อสามไม่ใช่เรื่องจริงหรอ
เบ้นก็ถูกกันดิเบ้นเลือกข้อสามอ่ะ
ไปเลือกข้อสามบ้างไงเมื่อกี้
เบ้นอ่ะ
มีเบนคนเดียวอ่ะ
<laughs> เบ้นว่าแล้ว
ทำไมไม่ชอบกินส้มมาน้องอิงดาว
เพราะมันเปรี้ยวค่ะ
หวานหวานมันก็มีนะชอบกินผลไม้อะไรครับน้องอิงดาว
เปิ้ลค่ะสีแดงค่ะ
ป๊อกอยากรู้เรื่องอะไรนะเกิดมา1 กิโลกรัมเนี่ยมันเป็นยังไงอะเล่าให้ฟังหน่อยจี้
หนูคือแฝด3 คนค่ะ
เล็กแค่ไหนอะทำมือให้ดูหน่อยจี้ ตอนป๊อกเกิดมาตั้ง50 กิโลแน่
เกิดเหรอ
อันนี้มันโตเกินไป
ไม่เชื่อหรอน้องพันไหมไม่เชื่อหรอ โดนสายผมยุ่งเลยอ่ะสายหัวทีนึง
และชอบกินกล้วยและชอบเล่นกับน้อง และชอบแมลงสาบ
ข้อ3ค่ะ
ข้อสามค่ะ
ข้อ1ค่ะ
น้องทำไมว่า
ข้อสามอะไรนะข้อสามชอบกินแมลงสาบใช่เปล่า
ไม่ชอบแมลงสาบ
ไม่ชอบ
ข้อหนึ่งดีกว่าข้อหนึ่งลิงชอบกินกล้วย ข้อหนึ่ง <laughs> ดูน้องมัน เรื่องที่ไม่จริงคือเรื่องไหนเอ่ยหนึ่งสองหรือสาม
เรื่องไหนเนาะ
ข้อสาม
ข้อสาม
ชอบแมลงสาบเป็นเรื่องไม่จริงใครถูกบ้างใครตอบถูกบ้าง
โบ๊ทก็ถูกโบ๊ทก็ถูก
เบ้นบิดอ่ะ
ทำไมน้องออกัสถึงไม่ชอบแมลงสาบนะครับ
สกปรกสกปรกกลัวเปล่ากลัวแมลงสาบเปล่า
กลัวค่ะไม่กลัวค่ะ
เบ้นกลัวนะ
ถ้ามันมาเกาะแขนจะทำยังไงอ่ะ
ก็สะบัดแขน
เกาะอยู่ข้างหลังตัวนึงอ่ะป๊อกเห็นอยู่น่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีจริงเปล่า
ไม่จริงค่ะ
โบ๊ทว่าโบ๊ทเห็นนะอะไรดำๆอ่ะ
ตั้งใจฟังดีๆ เอ๊ะเรื่องไหนนะเป็นเรื่องไม่จริงตั้งใจฟังดีๆเรื่องที่หนึ่งก็คือป๊อกไม่ชอบกินผักเรื่องที่สอง ป๊อกกินหมูกระทะทุกวัน เรื่องที่สามป๊อกเคยกินเนื้อตุ๊กแกย่าง เรื่องไหนนะเป็นเรื่องไม่จริงช่วยกันทายหน่อยสิ1 2หรือ3
ข้อ3
ข้อ3ค่ะ
น้องมาฟินข้อไหนเอ่ย
ข้อ3 ค่ะ
ข้อไหน
3ค่ะ ข้อ3ค่ะ
เลือกข้อหนึ่งดีกว่า
ข้อสองแล้วกันป๊อกกินหมูกระทะทุกวันไม่ไหวหรอกมันจะตาย
<laughs> เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ แสดงว่าน้องพันไม้นี่กินหมูกระทะทุกวันแน่เลยใช่เปล่า
ไม่ใช่
ข้อไหนนะเป็นเรื่องไม่จริงตู้แนวตู้แนวเตรียมตัวให้ดูดีๆ1 2 3ชวบข้อ3นั่นเองใครถูกบ้างใครถูกบ้าง
ข้อสามล่ะ
โอ้เบนไม่ถูกว่า
ไม่เชื่อเหรอโอ้โหดูดิ
โบ๊ท โบ๊ทนึกว่าป๊อกเคยกินเนื้อตุ๊กแกจริงๆซะอีก
ถูกค่ะ
<laughs> เคยกินเปล่าอ่ะเพื่อนๆเคยกินตุ๊กแกย่างเปล่า
ไม่
ไม่
กลัวค่ะกลัวค่ะ
ตุ๊กแกมันร้องไงอ่ะอยากรู้จัง
ตักแก ตักแก ตักแก
ใครแก่มีใครแก่ที่ไหนไม่มีใครแก่เลย มีแต่เด็ก
แล้วไม่มีตุ๊กแก
จริงเหรอ
นั่นไงข้างหลังไงเกาะอยู่ข้างหลังอ่ะไม่ใช่หรอ
น้องออกัสหน้าช็อกไปแล้วอ่ะเมื่อกี้
แล้วทีนี้ออกัสก็หลอนเลยนะเนี่ย
<laughs>
ถ้ารู้อนาคตได้อยากรู้เรื่องอะไร น้องๆเพื่อนๆอยากรู้เรื่องอะไรกันบ้างไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
อิงดาวอยาก
อยากเป็นสัตวแพทย์ค่ะ
อยากเป็นสัตวแพทย์เหรอสัตวแพทย์มันคืออะไรอ่ะเล่าให้ป๊อกฟังหน่อยมันเป็นยังไงหรอ
หมอรักษาสัตว์ค่ะ
รักษาสัตว์เหรอแล้วน้องอิงดาวรักษาจิ้งจกได้เปล่าวะ
ไม่ได้ค่ะ
ตรวจไข้ให้จิ้งจกได้เปล่า
ไม่ค่ะ
แล้วถ้าเบ้นฝากแมลงสาบไปรักษาล่ะครับ
ไม่ตรวจค่ะ
โบ๊ทกำลังจะถามเลยว่าถ้าเอาตุ๊กแกไปตรวจนี่น้องอิงดาวจะรับหรือเปล่าวะ
ไม่รับค่ะ
อยากรักษาตัวอะไรบ้างอ่ะ
แมวค่ะ
ที่บ้านเลี้ยงหรือเปล่า
เลี้ยงค่ะ2 ตัวค่ะ
งั้นเดี๋ยวป๊อกเอายีราฟที่บ้านไปรักษาที่น้องอิงดาวดีกว่า
ไม่ได้ค่ะมันคอยาวเกิน
ตรวจไข้ไม่ถึงคอยาวเกิน
อยากเป็นคุณหมอค่ะรักษาคนค่ะอยากเจาะเข็มตรงมือค่ะ
อยากเป็นคนฉีดยาน่ะเหรอครับ
แล้วเป็นพยาบาลไม่ได้หรอกครับพยาบาลก็ฉีดยาเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ไหนทำท่าฉีดยาให้ดูหน่อยสิครับฉีดยังไงต้องฉีดยังไง
ร้องค่ะเวลาคุณหมอฉีดหนูหนูก็ร้องค่ะพอหนูตอนโตคุณหมอก็เจาะเข็มให้หนูก็ไม่ร้องแล้วค่ะคุณหมออาบอกว่าค่อยมาฉีดยาตอนโต
แล้วน้องอิงดาวล่ะครับกลัวเข็มไหมอ่ะ
แล้ว
โดนฉีดยาอย่างเงี้ย
กลัวค่ะ ร้องค่ะ
แล้วน้องมาฟินนะครับกลัวเข็มฉีดยาไหม
ไม่กลัวค่ะ ไม่ร้องค่ะ
โอ้โหเก่งมากเลยอ่ะ
เก่งจังเลยเบนทำไม่ได้นะเนี่ยแล้วออกัสล่ะครับกลัวเข็มฉีดยาไหม
ไม่ครับ
กลัวสิป๊อกก็ร้องไห้ตลอดเลยอ่ะโดนฉีดยาประจำด้วยแหละ โดนตรงไหนอ่ะชี้ให้ป๊อกดูหน่อยสิ หัวไหล่เลยเหรอป๊อกโดนที่ก้นด้วยแหละดูก้นป๊อกเปล่าเดี๋ยวป๊อกเอาก้นให้ดู
เดี๋ยวก่อน
ป๊อกอยากรู้จังเลยว่าวันเกิดปีหน้าเพื่อนๆอยากได้อะไรบ้างอ่ะ
ตุ๊กตาเจ้าหญิงค่ะเอลซ่านาค่ะเคยได้แล้วค่ะ
อ้าวเคยได้แล้วจะเอาอีกตัวหนึ่งเหรอ
อ้าว
ใช่ค่ะตุ๊กตาเอลซ่าค่ะ
ปีหน้าก็เอาอีกเหรอเอาเอลซ่าอีกเหรอ
เอาอีกค่ะ
เอาอัน
เอาอีก
เอาอีกเหรอ
เอาสองตัวเลยค่ะ อยากได้รถของเล่นเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มค่ะ
คืออะไรกันนะครับ
แต่เขาคือใครอะครับ
เขาคือเพื่อนของสแตมค่ะ
อ๋อเห็นเพื่อนมีก็เลยอยากมีบ้างแน่เลยใช่เปล่า เดี๋ยวป๊อกแบ่งให้แต่ว่าน้องพันไม้ต้องแบ่งของเล่นให้ป๊อกด้วยนะได้เปล่า
ของเล่นบ้านหนูมีตั้งเยอะตั้งแยะค่ะ
เดี๋ยวป๊อกเอาหมดเลยอ่ะได้เปล่า
ได้ค่ะ
ได้เหรอครับ
ใจ
โอ้ยใจดีจังเลยอะ
ใจดีจังเลย
วันเกิดครั้งต่อไป
ได้ผ้าห่มค่ะ เอาไปห่มค่ะ
แล้วทุกวันนี้อ่ะผ้าห่มไม่มีหรอ
อยากได้อีกค่ะ
อยากได้ลายไหนครับลายไหนดี
ลายป๊อกไหมเอารูปป๊อก
ลายเจ้าหญิงค่ะ แอนนาค่ะ
แล้ววันนี้แต่งตัวเป็นเจ้าหญิงมาหรือเปล่าใช่เปล่าเนี่ย
อ๋อ
ใช่ค่ะ เป็นซินเดอเรลล่าค่ะ
ไหนยืนหน่อยยืนให้ป๊อกดูหน่อยจี้ยังไม่เห็นเลยอ่ะหมุนตัวด้วยหมุนตัว
โอ้
กระโปรงพลิ้วมาก
ก่อนจบวันนี้นะพี่เบนซ์ขอฝากให้เพื่อนๆน้องๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ช่อง YouTube เบ๊นโบ๊ทก่อนนะ
พบกับพวกเราได้ในรายการเบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุยทางช่อง YouTube อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
อย่าลืมชวนเพื่อนๆนะครับทั้งข้างบ้านหรือที่โรงเรียนมาสมัครเข้าร่วมรายการได้นะครับ
เดี๋ยวหนูพาเพื่อนหนูมา
ไปบอกด้วยนะบอกเพื่อนทั้งห้องเลยนะอย่าลืมนะบอกให้มาสมัครรายการเด็กฟังเด็กคุยนะสัญญาเปล่า ใครสัญญาด้วยใครสัญญายกมือขึ้น
ได้ค่ะ
โอเค อย่าลืมไปบอกเพื่อนให้หมดทั้งห้องเลยนะ
ใช่ใช่จับกลุ่มกันมาก็ได้นะวันนี้หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการเบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุยวันนี้พวกเราขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
กันเยอะๆเลย บ๊ายบาย
ค่ะ
บ๊ายบาย
น้องๆที่สนใจสมัครเข้าร่วมรายการเบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุย สามารถกรอกใบสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะ แล้วเรามาคุยกันนะครับ